ไปติดตามการแปรรูปสับปะรดกันครับ เกษตรกรไร่สับปะรดนะครับของจังหวัดชัยภูมิเนี่ยรวมกลุ่มกันแปรรูปทำขนมจากสับปะรดออกจำหน่ายสร้างรายได้เพิ่มขึ้นเท่าตัวครับ จังหวัดชัยภูมินะครับมีพื้นที่ปลูกสับปะรดอยู่ในพื้นที่อำเภอแก่งคร้อและอำเภอเมืองชัยภูมิปีนี้เนี่ยให้ผลผลิตประมาณ สามจุดสอง หมื่นตันซึ่งมากที่สุด อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าหินโงมอำเภอเมืองชัยภูมิเป็นพันธุ์ปัตตาเวียนะครับสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปีผลผลิตส่วนใหญ่ร้อยละเก้าสิบเกษตรกรเนี่ยจะจำหน่ายให้กับพ่อค้าในพื้นที่เพื่อส่งขายโรงงานแปรรูปสับปะรด ในราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละเจ็ดบาท แล้วก็อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขายเป็นสับปะรดบริโภคผลสดเฉลี่ยราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทด้วยราคาสับปะรดเนี่ยที่ไม่แน่นอนนะครับบางครั้งราคาลดต่ำทำให้เกษตรกรปลูกสับปะรดขาดทุนแทบอยู่ไม่ได้มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิได้จัดให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าหินโงมอำเภอเมืองชัยภูมิรวมกลุ่มและจัดฝึกอบรมการแปรรูปสับปะรดเป็นขนมหลายชนิดจนมีความชำนาญนะครับพร้อมตั้งเป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจทำขนมแปรรูปจากสับปะรดออกขาย ซึ่งทางกลุ่มเกษตรกรเนี่ยกลุ่มปลูกไร่สับปะรดได้รวมตัวกันทำขนมเพื่อสร้างรายได้ให้กับครอบครัวและก็ชาวบ้านในชุมชนซึ่งการทำขนมในครั้งนี้นะครับมีตั้งแต่สับปะรดหวานน้ำสับปะรดคั้นขนมไส้สับปะรดและอื่นๆอีกหลายรายการซึ่งทำการเป็นกลุ่มภายในชุมชนและก็ภายในกลุ่มมีสมาชิกรวมตัวกันกว่า สามสิบ คนครับ
ค่ะนางสายฝนเตจาหลวงค่ะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังโพนกล่าวว่าหลังจากที่ทุกคนว่างจากการทำสวนนะคะก็จะมารวมกลุ่มกันค่ะเพื่อทำกิจกรรมหารายได้เสริมส่วนรายได้กลุ่มนะคะก็จะตัดเป็นวีคละสิบห้าวันค่ะแบ่งรายได้ให้กับสมาชิกแต่ละคนไปแต่ละวีคสิบห้าวันก็มีสมาชิกแต่ละคนค่ะก็จะมีรายได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทค่ะซึ่งแม้ว่าไม่ได้ทำทุกวันนะคะก็จะร่วมกันทำขนมเฉพาะวันที่มีการสั่งขนมเข้ามาค่ะซึ่งช่วงนี้นะคะก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาทุกวันแต่ไม่เท่ากันในแต่ละวันค่ะหากต้องการสั่งซื้อที่จะไปขายต่อหรือว่าซื้อไปรับประทานก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด หนึ่ง สาม เก้า สอง สอง ค่ะหรือว่าเข้าไปสอบถามรายละเอียดได้ที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังโพงโพนค่ะทางกลุ่มเนี่ยก็จะจัดทำสินค้าตามออเดอร์เพื่อให้ทันกับลูกค้าค่ะ